สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Random นะคะตรงนี้ โดย Random ในวันนี้จะเป็น Random ในหัวข้อ จบกันคราวนี้เขาจะกลับมาใหม่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน โดยดวงตรงนี้นะคะสามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ หมอเจี๊ยบจะพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง random อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าคลิปนี้ดวงนี้จะถูกจริตกับท่านใด ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อ่ะทีนี้นะทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเช็คพลังงานเช็ค energy ของคุณก่อนแล้วกัน ถ้าพลังงานตรง energy ตรงแสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ จะต้องเลื่อนผ่าน แต่ถ้าฟังเพลินๆก็ได้นะหมอเจี๊ยบไม่ว่ากัน อ่ะทีนี้อ่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงคะ Ace of Cup หนึ่งถ้วย เป็นช่วงเวลาที่คุณหันมาดูแลตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง หันมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมาอาจจะเคยมอบใจให้ใครนะคะ เคยรักใคร เคยดูแลใคร เคยใส่ใจใคร ณ เวลานี้คนที่คุณอยากจะใส่ใจที่สุดก็คือตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้ อืม Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เดินทางนะคะ ถ้าใครยังเรียนอยู่นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ย หรือบางคนบางท่านช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ มี passion ใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือบางคนบางท่านความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ตรงนี้นะ โอ้นะ แปดถ้วยนะคะ คุณเพิ่งเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้นะทุกคน บางคนคุยกับคนทางไกลนะคะ คนทางออนไลน์ คนทางโซเชียล แล้วก็เหมือนว่าณช่วงเวลานี้นะคะ คุณหันมาใส่ใจตัวเอง หันมารักตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเศร้าใจนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักนะ คุณรัก คุณ take care คุณดูแลอย่างดี แต่ณช่วงเวลานี้เหมือนหนึ่ง ความสัมพันธ์นั้นอาจจะเดินต่อไปไม่ได้ หรือ มันมีเรื่องของ ความ ทุกข์ ความเสียใจหรือ ความไม่โอเคบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เป็นเหตุผลให้คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น นะคะ ตรงนี้ สี่ถ้วยช่วงเวลานี้คุณมีเสน่ห์มากนะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณ นะคะ แต่ถามว่าคุณเลือกที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตของคุณไหมไม่นะคะ เหมือนคุณอาจจะยังไม่พร้อม หรือคุณอาจจะยังมีความรู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจ หรือณช่วงเวลานี้คุณอาจจะ ยังไม่อยากที่จะรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น อ่า หกถ้วยนะคะ คิดถึงนะ นะคะ มันยังมีพลังงานของความคิดถึงคนเก่าๆ คนที่เราตัดออกไปจากชีวิตหรือเราเดินออกมาจากชีวิตนะคะ ไม่ว่า ใครจะเป็นฝ่ายตัดกันก่อนหรือเพราะเหตุผลอะไรก็ตามนะ เหมือนว่าคุณยังมีความคิดถึง ยังมีความห่วงใย ยังมีความ รู้สึก นะคะ รู้สึกถึงคนคนนั้นอยู่นะคะ ตรงนี้ แต่เดทลัคนาราศีพิจิก คุณได้จบความสัมพันธ์นั้นไปแล้วนะคะ ณ เวลานี้คือช่วงเวลาที่คุณจบความสัมพันธ์กับใครบางคน แล้วก็กำลัง เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง นะคะ อืม ช่วงนี้คือเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะฮีลจิตใจตัวเองเลยนะ อ่า Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุน สามถ้วย อืม ใต้สำรับเป็น อ่า King of Swords ราชาดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ อืม เหมือนเป็นความสัมพันธ์นี้นะคะ คือความสัมพันธ์ที่ตัดจบกันมาเรียบร้อยแล้วนะ มีทั้งเดท มีทั้งแปดถ้วย มีทั้งราชาถือดาบนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายตัดกันก่อน หรือไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายที่เดินออกมาจากอีกคนหนึ่งก่อนก็ตามนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนกับว่า ณ ช่วงเวลานี้นะ คุณก็พยายามที่จะ ไปใส่ใจตัวเอง ไปดูแลตัวเอง ไปหาจุดโฟกัสใหม่ๆนะคะ บางคนบางท่านไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับกลุ่มคนที่คุณสนิท นะคะ ไปเฮฮาปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ไปผ่อนคลายนะคะ พยายามที่จะไม่นึกถึงคนในอดีตของคุณ หรือคนในความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเพิ่งตัดมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง ทำใจ กำลังพยายามที่จะ move on นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น นะคะ พลังงานของคุณ เราไปดูพลังงานของคนคนนั้นมั่งนะคะ ว่าคนคนนั้นเป็นใคร เขาเป็นใคร เป็นคนลัคนาราศีอะไร นะคะ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของเขานะ อืม Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ อืม หกไม้เท้า The Star ลัคนาราศีกุม คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่น เป็นคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับดารานักร้องนักแสดง ทำงานภายใต้แสงสีเสียง หรือเขาก็เป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงสังคมที่เขาอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นคนหน้าตาดี แล้วดูเหมือนคนคนนี้ช่วงนี้เขาก็กำลังโฟกัสอยู่ที่ความมั่นคงในหน้าที่การงานของเขานะคะ ตรงนี้ อืม ช่วงนี้เขาอาจจะป่วยด้วยนะคะเนี่ยนะ สิบดาบ เขาป่วยไหม เขาไม่สบายหรือเปล่านะคะ หรือเขาลึกๆแล้วเขาก็มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนคนคนนี้เขาก็มีเรื่องทุกข์ใจนะ เขาเคยพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การสร้างอนาคต สร้างครอบครัวกับคุณไว้ไหมนะคะ ตรงนี้ อืม แล้วคนคนนี้เคย support อะไรในชีวิตคุณหรือเปล่า เคยช่วยเหลือคุณ เคย support คุณนะคะ หรือไม่คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน ชอบบริจาคเงินบริจาคทอง ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ตรงนี้ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เหมือนช่วงนี้เขามีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้นะ เขามีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้น การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การติดต่อธุรกิจหรือติดต่อกับอีกสาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม และเหมือนช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับความมั่นคงในชีวิต ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เดี๋ยวขอขยายเพิ่มหน่อยละกันว่าช่วงนี้คนคนนี้เขาเป็นยังไง แต่ อืม เขาจบกับคุณไปนะ แล้วเขาก็หันไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะ อืม เขากำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่าง วางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Queen of Swords ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างฝ่ายต่างก็เป็นฝ่ายที่ตัดความสัมพันธ์เนี้ย ต่างฝ่ายต่างก็จบความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ อืม ต่างฝ่ายต่างก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์เนี้ย เลือกที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่ง อาจจะมีเรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขาไหม ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลง นะคะ ตรงนี้หรือ มี บางสิ่งบางอย่าง ความไม่เหมาะสมบางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถเดินต่อไปได้นะคะ มันก็เลยต้องเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคนคนนี้นะคะ สิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญตรงนี้นะ หนึ่ง ถ้าคนคนนี้ไม่เคยพูดคุยเรื่องอนาคตด้วยกันกับคุณแสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วไหม มีคนที่เขามั่นหมายอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็แม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้คนคนนี้เขาก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ ถ้าเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนอนโรงพยาบาล นะคะ หรือช่วงนี้คือเขาก็ไม่ค่อยโอเคแหละ หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับคุณไป นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ จบกันคราวนี้นะ คนคนนี้เขาจะ กลับมาหาคุณไหม จบกันครั้งนี้เขาจะกลับไปหาคุณไหม ใบนี้อยากออกนะคะเนี่ย สามไม้เท้า อืม Temperance จะ Hermit ลัคนาราศีกัน เจ็ดดาบ อัศวินเหรียญ เด็กถือเหรียญ สิบดาบ เก้าไม้เท้า ใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญ นะคะ อืม ขยายหนึ่งเหรียญหน่อยละกัน เด็กถือดาบ จะไฮเป็นเซต ราชีถือถ้วย นะคะ ตรงนี้ เอ่อ รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ อืม เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะ ไม่ได้มี action อะไรกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนคนคนนี้อ่ะเขาจะนิ่งเงียบหายไปจากชีวิตของคุณเลย นะคะ ตรงนี้ แม่หมอรู้สึกว่าระหว่างคุณกับคนคนนี้หนึ่ง ความสัมพันธ์อาจจะเดินมาถึงทางตัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้ หรือมาถึงทางกัน ณ เวลานี้ก็มีการบล็อก อาจจะมีการบล็อก มีการปิดกั้นกันไปนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อก ที่ปิดกั้น แล้วก็ไม่ต้องการที่จะพูดคุย ไม่ต้องการที่จะติดต่อสื่อสาร นะคะ เหมือนคนคนนี้นะ หลังจากเดินออกมาจากชีวิตคุณนะ นะคะ เขาก็เหมือนกับว่า เขาอะพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขานะคะ เหมือนเขาได้คิดบางสิ่งบางอย่าง ได้ วิเคราะห์บางสิ่งบางอย่าง พิจารณาบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก็เลือกที่จะ เงียบหายไปจากชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เลือกที่จะนิ่งเงียบนะคะ มันไม่มี action ที่เขาจะทำเลยนะ นะคะ มันไม่มี action เลย เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้มากกว่านี้ คนคนนี้ก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบหายไปจากชีวิตของคุณ แต่ถามว่าคนคนนี้เขายัง แอบมอง นะคะ แอบส่อง แอบ ตามส่องชีวิตคุณไหม เขาก็ยังแอบสืบแอบส่องอยู่นะนะคะ เขาก็ยังแอบมอง แอบส่องนะคะ แอบส่อง อ่ะ ผ่านโซเชียล ผ่าน ไลน์ ผ่าน เฟซบุ๊ก Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ เหมือนไม่ได้จะหวนกลับไปในชีวิตของคุณนะทุกคน นะคะ ตรงนี้เหมือนเขาไม่ได้คิดที่จะหวนกลับไปในชีวิตของคุณ เพราะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณด้วยนะที่เลือกที่จะบล็อกเขาไปเลย เลือกที่จะปิดกั้นเขา หรือ ระหว่างคุณกับเขา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะ คนคนนี้ก็เลยได้แต่เจ็บปวดอยู่ตรงนี้ ได้แต่ทุกข์ใจอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่สามารถกลับไปในชีวิตของคุณได้นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น อ่ะ ทำไมคนคนนี้นะคะ เขากลับไปในชีวิตของคุณไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่กลับไปหาคุณนะคะ เพราะอะไร King of Wands The Emperor หนึ่งถ้วย King of Swords อืม เพราะว่า หนึ่ง ความมั่นคงในชีวิตของเขา นะคะ อาจจะเพราะว่าหนึ่งเรื่อง ความแตกต่างบางสิ่งบางอย่าง ระยะทางหรือความมั่นคงในชีวิตของเขานะคะ ถึงเขาจะชอบคุณรักคุณแต่เหมือนว่า บางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ สิ่งที่ มันทำให้คุณกับเขาไม่สามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันทำให้คนคนนี้กลับไปหาคุณไม่ได้ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณก็เป็นฝ่ายตัดเขาด้วยเหมือนกันนะ คุณก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้หรือ คุณตัดสินใจที่จะ ให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อนะคะ แล้วเขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณ เคารพในสิ่งที่คุณเลือก นะคะ คนคนนี้เลยไม่ได้กลับไปในชีวิตของคุณ นะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นถึงเขาอยากจะกลับไป นะคะ ถึงเขาอยากจะกลับไป เขาก็กลับไปไม่ได้ นะคะ เพราะคุณอาจจะบล็อกเขาไป อาจจะปิดกั้นเขาไป นะคะ ไม่ให้เขาหวนกลับไปในชีวิตของคุณนะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะเคยพยายามที่จะหวนกลับไปในชีวิตของคุณนะ นะคะ อาจจะอยากกลับไปพูด อยากกลับไปคุย หรืออยากหวนกลับไปในชีวิตของคุณ แต่ เหมือนเขาก็ทำไม่ได้นะคะ เขาได้แต่ อยู่ในที่ของเขา นะคะ ได้แต่อยู่ในที่ของเขา ได้แก่ ได้แต่พยายามที่จะโฟกัส อะไรหลายๆอย่าง หรือโฟกัสสิ่งอื่น นะคะ เขาไม่สามารถกลับไปในชีวิตคุณได้ เพราะหนึ่ง เป็นการตัดสินใจของคุณ ทั้งของคุณและของเขาที่เลือกจะจบความสัมพันธ์ นะคะ เลือกที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นะ แล้วคุณก็อาจจะบล็อกเขาไป ปิดกั้นเขาไป มีกำแพงใจกับเขา หรือไม่ก็ ขัดขวางไม่ให้เขากลับไปในชีวิตของคุณ นะคะ ตรงนี้คนคนนี้เขาก็เลยได้แต่ คิดถึงคุณ อยู่ในใจนะ ได้แต่คิดถึงคุณอยู่ในใจ ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณผ่านสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น สำหรับคลิปนี้ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวก ฮีลจิตใจคุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ